Unlock Digital.
Adaptor และสายชาร์จโทรศัพท์เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ควรละเลยหรือมองข้ามความสำคัญไป เพราะปัจจุบันอุปกรณ์ทั้งสองชิ้นนั้น หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไป บางคนชอบซื้อสำรองไว้เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับไว้ชาร์จที่บ้าน ที่ทำงาน หรือในรถยนต์ แต่ข้อควรระวังในการซื้อสินค้าทั้งสองประเภทนี้คือ มีสินค้าลอกเลียนแบบ และสินค้าคุณภาพต่ำวางขายปะปนอยู่ทั่วไป ซึ่งแรงจูงใจในการซื้อสินค้าเหล่านี้ มักจะอยู่ที่ราคา เนื่องจากสินค้าที่เป็นของปลอมหรือผลิตเลียนแบบขึ้นมาเพื่อให้มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับของแท้ที่มียี่ห้อ จะมีราคาถูกกว่ามาก หากใครที่ชอบซื้ออุปกรณ์ในลักษณะนี้มาใช้ อาจไม่ปลอดภัยกับเครื่องโทรศัพท์และตัวคุณเอง ปัจจุบันสายชาร์จของโทรศัพท์มือถือที่วางขายทั่วไป จะมี 3 ลักษณะด้วยกัน คือสายชาร์จที่เป็นหัวไมโคร USB ส่วนมากใช้ชาร์จกับมือถือระบบ Android และ Windows Phone ถือได้ว่าเป็นสายชาร์จที่นิยมกันแพร่หลายมากที่สุด ต่อมาคือหัวแบบ Lightning Port เป็นสายชาร์จที่ออกแบบมาให้ใช้ได้กับสินค้าที่เป็นระบบ iOS โดยเฉพาะ และสุดท้ายคือ USB-C หรือ USB Type C ออกแบบมาเพื่อให้การรับส่งข้อมูลรวมถึงการชาร์จไฟเร็วขึ้น รองรับไฟฟ้าได้สูงสุดถึง 5 มิลลิแอมป์สำหรับ Adaptor หรือปลั๊กหัวชาร์จไฟนั้น ส่วนใหญ่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ 1 มิลลิแอมป์ถึง 1.5 มิลลิแอมป์ยกเว้นหัวชาร์จที่ระบุว่าเป็น Fast Charge จะสามารถจ่ายกระแสไฟเข้าไปยังเครื่องโทรศัพท์ได้เร็ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าโทรศัพท์ทุกรุ่นจะใช้ Adaptor ที่เป็น Fast Charge ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะซื้อหัวชาร์จเร็วมาใช้ แต่ถ้าเครื่องของคุณไม่รองรับระบบชาร์จเร็วก็ไม่มีประโยชน์ ปัจจุบันมือถือระบบ Android หลายรุ่น รองรับเทคโนโลยี Fast Charge โดยส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นที่ใช้ USB Type C หรืออาจจะมีบางรุ่นที่ใช้ Micro USB ก็รองรับ Fast Charge แต่อย่างไรก็ตามการที่จะใช้ระบบ Fast Charge ได้นั้น องค์ประกอบ 3 ส่วนนี้ต้องสัมพันธ์กัน คือโทรศัพท์มือถือต้องรองรับ สายต้องรองรับ และหัว Adaptor ต้องรองรับด้วย คุณภาพของสายชาร์จก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม ซึ่งโดยปกติแล้วไส้ในของสายชาร์จที่เป็นสายทองแดง จะมาพร้อมกับสายแท้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเน้นการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เร็วที่สุด อาจจะต้องเลือกใช้สายที่ไส้ในเป็นสายเงิน เพราะความสามารถในการจ่ายกระแสไฟจะเร็วกว่าสายทองแดง อีกประเด็นที่หลายคนสงสัยและตั้งข้อสังเกตคือ สายชาร์จที่สั้นๆ จะชาร์จได้ไวกว่าสายชาร์จยาว ซึ่งเรื่องนี้มีหลายคนได้ลองพิสูจน์การชาร์จ จากสายที่มีคุณภาพดีพอกัน แต่มีความยาวแตกต่างกัน ซึ่งผลที่ออกมาพบว่า ทั้งสายสั้นและสายยาว มีค่ากระแสไฟฟ้าพอๆกัน ดังนั้นความยาวจึงไม่ใช่ปัญหาของการชาร์จไฟ ไม่ว่าคุณจะเลือกซื้อสายชาร์จหรือ Adaptor มาใช้ ขอให้พึงระลึกอยู่เสมอว่า อย่าเน้นของที่มีราคาถูกจนเกินไป เพราะวัสดุภายในอาจไม่มีคุณภาพ ใช้ได้ไม่นานก็คงเสีย สุดท้ายต้องเสียเงินไปซื้อสายใหม่อยู่ดี ดังนั้น เลือกของที่มียี่ห้อ ราคาอยู่ในระดับปานกลาง และรู้จักเก็บรักษาสายด้วยวิธีการม้วน อย่าพับหรือหัก เพราะอาจทำให้สายข้างในขาดได้ การสละเวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อดูแลสายชาร์จโทรศัพท์ จะช่วยให้คุณใช้ได้ทนนาน แถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วย